สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ข้ามฟากมาดูฝั่งนี้ต่อครับ ในขณะที่ฝั่งของโกเบโก้ครับ รอสลิงอยู่ในการ เข้ากู้รถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนารุ่นหนุ่มไวไฟนะครับคนละฟากหมู่บ้านครับของบ้านดงแดงตำบลดงแดง จตุรพัฒน์พิมาน101นะครับ ข้ามมาดูฝั่งของ รถ แบ็คโคนะครับติดโลม2คัน ฝั่งนี้ เข้าไปแล้วครับ อีกคันหนึ่ง หลังจากที่เข้ามาเป็นคันที่5นะครับรถแบ็คโฮเนี่ย สำหรับรถแบ็คโฮเนี่ยมาเป็นคันที่5คันที่1จมคันที่2จม คันที่3ไปกู้รถเกี่ยวข้าวอยู่ คันที่4รถขุดจิ๋วอยู่ แล้วก็คันที่5ครับ ที่เห็นนี่แหละครับ มาดูปฏิบัติการฝั่งนี้ต่อวิ่งไปวิ่งมาครับ2 กิโล ไม่ไกลครับ
ใจเย็นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าทางพ้นน่ะ
เพลงไหนป๋า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ทางพ้นกับสิจมน้ำกันอยู่พ้นละ
ล้มเมกอ่ะ
แมน
ล้มบ่
ได้ ยังบ่ลมขึ้นได้
เออวางสั่นแน่
รอไม่อยู่รอสลิงอยู่
สลิงบ่ถึงบ่
บ่เข้าไปบ่ได้
ไปเอาที่ไหนนี่สลิง
บ่ฮู้ท่านสจไปหาอยู่ไสบ่ ฝั่งนี้ครับบัญชาการการทำงานโดย
ต้องใช้สลิงเงาล่ะ
ป๋าวันครับผม ผู้บัญชาการแม่ทัพใหญ่วันนี้
อันนี้เสียนอกนะนี่เสียนอกเนี่ย
ฮะ
เสียนอกเนี่ยเสียนอก
เสียนอกบ่
อันนี้คือเสียนอกเนี่ย ครับไม่กับว่าดีเนี่ย
รถขุดจิ๋วอยู่ฝั่งโน้นครับ รถขุดจิ๋วนี่ โคมัตสุครับมีคันเดียว นอกนั้นของเขานี่โกเบโก้ล้วนๆ4คันนี่เป็นโกเบโก้ล้วนๆรุ่นราวคราวเดียวกันหมดเลย
เอาไม่ไปนอกรถ
คลิปนี้ดูเยอะๆครับผมพยายามจะไม่พูดมาก เพราะว่า วิ่งไปวิ่งมานี่เหนื่อยแล้วครับ อยู่ในช่วงของการขุดดินออกครับ ทั้งระวังบนทั้งระวังล่างครับ เดินดูรอบๆหลายๆมุม มีเด็กน้อย2 คนครับนั่งถ่วงน้ำหนักอยู่ข้างหลังครับรถขุดจิ๋วครับ เสียหิน นี่เป็นความร่วมมือของ ทั้ง โคเปโก้แล้วก็ โคมัตสุครับ รถขุดจิ๋วนี่ ไฮไลท์เลย ไฮไลท์ของงานเลยครับ ไม่รู้ว่าจะตกรถเมื่อไหร่ เดินขึ้นมาแล้ว ถ้ามามุมนี้จะย้อนแสงหน่อย นะครับแสงจะเข้า มวนบ่ครับ มวนบ่มวนบ่
วันอยู่ครับ
มวนอยู่เตะ ป๋า สลิดทิมแน่สลิดทิมแน่เนี่ย
ผมมีเบียร์เอาไปโค้มาเลยครับ
นี่แหละครับคนขับจมครับ คนต้นเหตุนี่เสื้อสีน้ำเงินเลยเสียหิน คนต้นเหตุสำหรับรถแบคโฮนะครับ กะว่าจะได้ตังค่าลากรถเกี่ยว 5,000 บาท มันไม่ใช่สิครับ เดี๋ยวทางฝั่งของ รถแบคโฮที่ไปกู้รถเกี่ยวข้าวนะครับ พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะส่งสัญญาณเรา สลิงมาเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะกลับไปเมื่อนั้นครับ เดี๋ยว เจ๊ป๋อจะรายงานนะครับผม ดูกันยาวๆครับ งานนี้บอกเลยเกมยาวหนังชีวิต งานนี้ต้องบอกเลยครับว่า ท่านผู้บัญชาการเนี่ย ป๋าวันเนี่ย เรียก นักขับมืออาชีพ นะครับ ทั้งอำเภอเลยครับทั้งอำเภอจตุรพัฒน์พิมานเลย มาระดมความคิด งานนี้เราก็ดูอย่างเดียวครับ สภาพตอนนี้ครับนี่อย่างที่เห็น ยังขึ้นไม้ไม่ได้ถ้าขึ้นไม้ได้นี่ก็ โอกาสจะขึ้นมีสูงครับ นี่ครับนักขับมืออาชีพครับยืนเรียงรายหน้ากระดานเลยครับ กองเชียร์วันนี้
เพราะว่ากาว่าแค่เดียวมันได้โยกกันนะ
อย่าโยกหัวขอเลยไปยืนให้เจ้าขวามือไว้ ขวามือหลบ ไปเหยียบเลย ดึงเอา
เอาพูดไปดึงไกลไปดึงเอา ดึงเอาเมียมัน มีนี่บ่ต้องขอกัน แต่ว่ากันขอนี่ง่อยยักสามตอน
ขอขวามาได้ขวาลงขวา ไกลเลย
ขวารถคันนี้ขวาขีดินซอยความแต่ว่ายักขวาหนาตรงขวาเฉียงไหม ดึงซอยไหม ยังลงขอลงสิ
บ่กันนั่นเอา
สมัย
เอาขวานไปห้องกันดีกว่า
วัดเจ้าอยู่ไว้เจ้า กิ่งขวานไปปุ่นเลยทำเลยเด้อ
ยังไปพ้นไปพ้นเลยจะโซ่ห้อยดากไปพ้นเลย พุ่นห้อยไม่เพื่อพุ่นพร้อม
เห็นว่าอะไร
ของเงิน ของไฟวันต้องเอาขึ้นข้างนี้
ขึ้นหน้าไม่ได้ก็ดีที่ลาก
ทางดำมันทางดำ
ตอนนี้พยายามจะถอดสลิงครับไปผูกอีกด้านหนึ่ง เปลี่ยนฝั่งครับฝั่งนี้ ไม่ดึงแล้วจะดึงฝั่งนู้น
หายห่วง
เอาหัวมันดิ
แห้งอยู่นี่
ลงตัวมา
รถแห้ง
เอาว่างว่าพุ่งตัวเลย
รถแห้งอยู่ นี่ตัวมันดูดซื้อมันแข็งเราได้ข้างล่างนี่มันข้ามอันนี้ดูดไปซื้อนี่เนี่ย
โอ้รถติ่งเลยเว้ย
ยัง
บ่ เห็นรถห่างๆว่าผมเนี่ย
มันเป็นขี้เอาขี้เอาไข่กว้างก็ได้ไข่กว้างสูบ
20พุ่นละ22พุ่นละ
เอาไข่กว้างสูบเลยป่ะ หรือเป็นน็อตขันเลย
มันเป็น
บอกว่าขันไม่ได้บล็อกเส้นซ่อม
อุปกรณ์มาแล้วครับ ประแจมาแล้ว
22 22
เฮ้ย
เอาไปเลย22 24
อันนี้เห็นด้วยขั้นเขียวตัวนี้
ว่าอยู่
เอาฟังลงไปเลย
ว้า
เอาฟังลงไหนเลยไหม
เอายัง
ได้แล้วเนาะ
เบอร์ไหน
มันเบอร์30นี่ละ
ฮะ
ไม่กูกัน
เบอร์ไหนแท้
หินหอบที่ตัวมาพวก
10
รับรองว่าช่วงเวลาต่อไปนี่กองเชียร์ได้เฮแน่นอน
บอกว่าดังเนี่ยดิตากันแล้ว
แม่นป่ะป๋า กองเชียร์ได้เฮแท้ละบัดนี้
รุ่นรอบนี้ละ
ผมมือนี้เว้ยสองคูผมได้มือนี่
รถขึ้นได้เฮดังๆได้เด้อรถขึ้นได้นี่
คืนนอนรีสอร์ทได้เหรอครับ
ฮะ
คืนนอนรีสอร์ทได้เหรอครับ
อีหยังก่อไม่อีหยังก่อ
บ้านสวน
บ่บ้านสวนห้องเต็ม
ชานไม่
เออชาติใหม่
ตัวผิดดีกว่า
บ้านสวนห้องเต็มว่ะ
โอ้แสดงว่ามันลงได้จักมือแล้วนี่3 มือแล้วสิ
นี่มือนี้มือที่สาม
ก็ดีเฮ้อบุเรตัวมาก
3 มือ2ขึ้น
เต้นกูลืมบอกมึงเอาเต้นมาน้ำเก่ง
โอ้คันนี้ขึ้นคันนี้ลงเอาเปลี่ยนกัน
บ้าตีนี้มึงก็ปากก็ดีปะนั่น
สจเสียวลงไงไปได้ไหม
บ่ไปได้ใช้ตัวเราขึ้นได้อยู่
ข้าวขึ้นรถเที่ยวจ้าง12,000
ตอนนี้ท่านสจเกือบเอาตัวบ่รอดแล้วท่านสจนี่ หักงาไม่อยู่พ้น
เอาขวานลงหน่อยถอยไปนะมันคือจีนแตกๆแท่งหน่อยนะเตรียมมันอยู่ดีทางพี่ไหม
แอคออกกันย่ำ
เว้งแพทย์เก็บเครื่องมือแล้วให้ไปเอานี้แตก
<laughs> ถอยออกไปครับฝั่งนี้
เลี้ยขา
ยังถอดสลิงไม่ได้นะครับ ใช้เวลาหน่อย อ่ะในช่วงนี้ก็เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน ถอดสลิงได้เอาจะบอกไว้ก่อนถอดสลิงได้ก็จะมาผูกฝั่งนี้ พอผูกฝั่งนี้ก็จะ ทำการ ดึงขึ้นนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อในคลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนครับสั้นๆครับ สวัสดีครับ